ในโอกาสที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะจัด พิธีประสาท ปริญญาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ในวันที่ หก และ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอ แสดงความ ยินดีกับ นิสิต ที่สำเร็จการศึกษา ทุกระดับ ทุกสาขาวิชามาณโอกาสนี้ ท่านทั้งหลายที่ มี ศรัทธามีวิริยะอุตสาหะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มาจนสำเร็จการศึกษานี้ เป็นเครื่องแสดงถึงความ ดีงามความพร้อม ในตนได้ เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ก็คือมี อิทธิบาท ธรรมสี่ประการมีฉันทะ ความพอใจ ในการที่จะศึกษาเล่าเรียน มีวิริยะความกล้าแกร่งความไม่ท้อถอย ต่อสู้ ทั้งในการศึกษารายวิชา ทั้งในการทำงานมอบหมาย ทั้งในการทำกิจกรรมต่างๆที่อาจารย์ ผู้สอน ผู้บริหารหลักสูตรได้กำหนดขึ้นมา ได้เอาใจใส่ ศึกษาเนื้อหาวิชา และกิจกรรมต่างๆและท้ายที่สุดนั้นได้ใช้ ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง วิเคราะห์ศึกษาเนื้อหาทะลุปรุโปร่ง เป็นที่เข้าใจชัดเจน จนทำให้สำเร็จการศึกษาตามวัตถุประสงค์ เรื่องของความสำเร็จในชีวิตเนี่ย ที่สร้างปีติ ความอิ่มใจความยินดีปรีดาปราโมทย์ให้ ทั้งกับตัวผู้ ประสบความสำเร็จ ในชีวิต และญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนเนี่ย มีสองเรื่องที่ถือว่า สร้าง ความเอิบอิ่มความอิ่มใจความยินดีปรีดาได้สูงสุดก็คือหนึ่ง สำเร็จการ